แมลงวันสามสิบตัวเขาเรียกว่าอะไรวะ
แมลงวันเป็นฝูงมั้งมันมีเยอะ
ผิดว่ะ
แล้วอะไรวะ
แมลงเดือนมันครบสามสิบวันแล้วมันก็ต้องเป็นเดือนสิ
เดือนพ่อเดือนแม่
ขนอะไรเกิดในที่ลับวะเพื่อน
ขนรักแร้ขนหมออ้อยมั้ง
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วขนอะไรวะ
ขนยาบ้าถ้าออกมาขนโจงแจ้งแบบนี้โดนตำรวจจับแน่นอน
กูจะแจ้งตำรวจจับมึงคนแรกเลย
ปลาอะไรเอ่ยไม่มีสัมมาคารวะ
ปลาอะไรวะ
ปลาตายอะดิเพราะมันไม่ไหว
ทำไมวะ
มันไม่ไหวใครเลยมันไม่มีสัมมาคารวะ
มุกเสี่ยวอะ
เรากัดแอปเปิลหนึ่งคำเจอหนอนกี่ตัวน่ากลัวสุดวะ
โอ้ก็ต้องสิบตัวขึ้นอยู่แล้วอ่ะมันถึงจะน่ากลัว
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วกี่ตัววะถึงจะน่ากลัว
ครึ่งตัว เพราะอีกครึ่งตัวอยู่ในปาก
เอออย่างนั้นกูก็สยองเหมือนกันน่ะ
จังหวัดอะไรมีนาเยอะที่สุดวะ
ก็น่าจะแถวโซนอีสานน่ะสกลนครมั้ง
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วจังหวัดอะไรวะ
จังหวัดเชียงใหม่
ทำไมอ่ะ
ก็เชียงใหม่ล้านนาไง
เป็นล้านเลยเหรอ
เป็นล้านเลยพี่ไก่หนึ่งตัวมีสองขาแล้วไก่สองขามีกี่ตัว
มีตัวเดียวไงไก่สองขาน่ะ
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วไม่กี่ตัว
มีทุกตัวเพราะไก่ทุกตัวมีสองขา